ค่ะพบกับแนนอีกแล้วนะคะ พบกับแนนพบกับชุดแต่งจัดเต็มค่ะ วันนี้แนนอยู่กับเจ้าตัวกระบะยกสูงนะคะ Ranger XLS ค่ะ ราคาเจ้าตัวอยู่ที่ 924,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมนะคะ เคสลูกค้าลูกค้าเคสนี้นะคะ แต่งอะไรบ้างค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นกระจังหน้านะคะ FORD ค่ะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ พร้อมไฟ 3 จุดนะคะ ไฟ LED ค่ะ จะเป็นสีส้มนะคะ ค่ะ มาในส่วนของด้านหน้านะคะของเราก็จะเป็นกันชนหน้า Raptor นะคะ ตัวนี้จะเป็นการแปลงนะคะ ให้เหมือนคล้ายๆ Raptor นะคะ เพื่อความสวยแล้วก็ความดุของตัวรถนะคะ ค่ะ มาในส่วนของด้านข้างของเรานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นซุ้มล้อนะคะ แบบเรียบนะคะ เป็นซุ้มล้อของ Raptor เหมือนกันนะคะ มาพร้อมกับแม็กขอบ 20 ค่ะ ยางดีเซตินะคะ ตัวนี้จะเป็นยาง all terrain นะคะของ AT ค่ะ ขนาดยางอยู่ที่ 27555 R20 นะคะ ค่ะ ในส่วนของด้านบนของเรานะคะ ตรงนี้จะเป็นคิ้วกันสาดนะคะ หรือ ที่บังแดดบังฝนนะคะ ติดเพิ่มให้ลูกค้าด้วยค่ะ แล้วก็ยังเป็นในส่วนของเบ้านะคะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ ค่ะ แล้วมาในส่วนของด้านหลังของเรานะคะ ตัวนี้จะเป็น XLS นะคะ ชุดครอบของเราก็จะมีครอบไฟหน้าครอบไฟหลังนะคะ ชุดครอบรอบคันเลยค่ะคันนี้ พร้อมไฟ LED ข้างหลังนะคะ แล้วก็จะมีกล้องถอยด้วยค่ะ เพื่อให้ลูกค้ามอง เห็นนะคะ ในส่วนของด้านหลังค่ะ ลูกค้าสามารถชมรอบคันคันนี้ได้เลยนะคะ เป็นไงบ้างคะกับชุดแต่งที่แนนพาชมรอบคันนะคะ ของตัวกระบะยกสูงนะคะคันนี้จะเป็นสีเทาดำนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ อยากได้โปรโมชั่นพิเศษนะคะ ส่วนลดแบบจุกๆเลย ดอกเบี้ย 0%นะคะ เข้ามาพบกับแนนได้ที่โชว์รูม Ford RMA สาขากะลาปินะคะ หรือโทรตามเบอร์นี้เลย 065-990-9080 ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย